ประวัติจองกุก BTS นะครับวันนี้อยากจะนำเสนอนะครับประวัติของจองกุก BTS นะครับชื่อจริงของจองกุกนะครับชื่อจริงก็คือจอนจองกุกนะครับวันเกิดของจองกุกก็คือวันที่ 1 กันยายนนะครับ1997 นะครับตำแหน่งเนี่ยก็เป็นนักร้องเสียงหลักนะครับแรปเปอร์แล้วก็นักเต้นแล้วก็เป็นมักเน่ก็คือเป็นน้องเล็กของวงนะครับศิลปินแบบอย่างก็คือนะครับก็คือ G-Dragon นะครับหนุ่มหน้าใสคนนี้นะครับจองกุกนะครับบ้านเกิดของเขาเนี่ยเกิดที่ปูซานนะครับมีพี่ชาย1คนนะครับจองกุกเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียน School of Performance Arts Seoul นะครับเอก Vocal นะครับตอนนี้เนี่ยจองกุกก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะครับ จองกุกนะครับได้ร่วมออดิชั่นของรายการนะครับ Superstar K นะครับแต่ก็ถูกคัดออกนะครับแต่อย่างไรนะครับก็มีค่ายทั้ง 7 ค่ายเนี่ยมายื่นข้อเสนอให้กับจองกุกนะครับก็คือค่าย JYP นะครับแล้วก็ Cube แล้วก็ Big Hit Entertainment แล้วก็ Starship นะครับรวมถึง FNC ด้วยนะครับจองกุกเนี่ยเลือกที่จะรับข้อเสนอนะครับจากค่าย Big Hit Entertainment นะครับ ในตอนที่จองกุกนะครับอายุ 14 ปีเนี่ยเขาได้ถูกส่งตัวไปที่ลอสแอนเจลิสนะครับเพื่อทำการฝึกท่าเต้นนะครับโดยบังชีฮยอกนะครับผู้อำนวยการค่ายเนี่ยได้กล่าวว่าจองกุกเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดตัวกับวง BTS เลยนะครับเพราะจองกุกเนี่ยเป็นคนขี้อายนะครับและจองกุกเนี่ยได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ในวัย 15 ปีนะครับสำหรับความสามารถของจองกุกนะครับจองกุกเนี่ยเป็นคนที่ cover เพลงภาษาอังกฤษไว้เยอะมากนะครับและเพลงหนึ่งที่ต้นฉบับต้องออกมาชมจองกุกเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเพลงนะครับ We Don't Talk Anymore นะครับของชาลีพุทธนะครับที่ร่วมร้องกับเซเลนาโกเมสนะครับหลังจากที่จองกุกเนี่ยได้โพสต์วิดีโอ cover สั้นๆลงไปนะครับทำให้ชาลีพุทธเนี่ยได้เข้ามากด follow ที่ Twitter ของวง BTS นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจองกุกเนี่ยได้ปล่อย cover เวอร์ชันเต็มออกมานะครับแล้วก็ชาลีพุทธเนี่ยได้โพสต์ Twitter ว่านะครับ Love this จองคุกนะครับก็ถึงแม้ว่าจะสะกดผิดนะสำหรับชาลีพุทธนี่สะกดผิดคำว่าจองกุ๊กเนี่ยเป็นตัว C นะครับซึ่งชื่อจริงๆของจองกุ๊กเนี่ยสะกดด้วยตัว K นะก็ไม่ได้สะกดคำว่า C O O K นะครับก็ยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะถือว่าคนดังระดับนี้เนี่ยมากด follow จองกุ๊กนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยนะครับและในปี 2013 เนี่ยจองกุ๊กเนี่ยได้โดนเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับโดยการซ่อนกล้องเอาไว้นะครับระหว่างการถ่ายทำ MV นะครับ ก่อนวันเกิดของจองกุ๊ก 1 วันนะครับ โดยงานนี้เนี่ยทีมงานและ member เนี่ยได้วางแผนที่จะแกล้งจองกุ๊กนะขณะที่จองกุ๊กเนี่ยกำลังถ่ายเดี่ยวอยู่นะพูดง่ายๆว่าโดนแกล้งให้ผู้กำกับเนี่ยให้เต้นหลายๆครั้งนะแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยทำผิดนะโดยจัดฉากกันเรียบร้อยเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับจองกุ๊กนะจองกุ๊กก็โอ้โหพูดง่ายๆว่าจองกุ๊กก็เลยแบบว่างงมากอยู่ๆก็โดนเซอร์ไพรส์แบบนี้นะจนเจ้าตัวร้องไห้ออกมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่นะหรือว่ามักเน่เนี่ยแบบแรงๆกันเกินไปหรือเปล่านะจองกุ๊กก็เลยร้องไห้นะในวันเกิดนะครับ สำหรับฉายาของจองกุกเนี่ยก็มีอาร์มี่เนี่ยตั้งให้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นกุ๊กกี้นะหรือว่ามักเน่ทองคำนะทำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็โกลเด้นมักเน่แล้วก็มักเน่ปีศาจนะก็มีหลายๆฉายานะซึ่งก็เป็นฉายาที่น่ารักน่ารักทุกอันเลยนะก็ทุกคนก็เอ็นดูจองกุกนะครับ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของจองกุกนะครับสำหรับใครที่รู้จักประวัติของจองกุกได้ดีกว่าแอดมินเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะว่าจองกุกเนี่ยเป็นคนยังไงนิสัยแบบไหนชอบกินอะไรนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถมาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ